ดูเลยใช้จนผิวตัวแซงผิวหน้าไปแล้วจ้า ไหนใครอยากได้ผิวแบบนี้ แบบนี้ตามง่ายๆ
ทำ
สอง ขั้นตอน แต่สิ่งสำคัญต้องมีคู่นี้ body lotion บวกน้ำตบของ Funny Rose ทุกวันผิวตัวสว่างกว่าผิวหน้าแล้วจ้าตอนง่ายๆ
ใช้ ขั้น
หลังจากเราอาบน้ำเสร็จให้เราใช้น้ำตบตัวนี้ชโลมตบที่ผิวกายเบาๆ เนื้อเขาเนี่ยซึมไวไม่เหนอะหนะผิวจะเป็นตัวนำพาสารอาหารเข้าสู่ผิว
ซึ่ง
รูปแบบของน้ำจะเข้าสู่ผิวได้ดีที่สุดจากทาปุ๊บจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันชุ่มชื่นขึ้นมากๆ
หลัง
ใช้ติดต่อกันจะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอด้วย ต่อมาก็เป็นตัว body lotion เนี่ยทุกคนเนื้อน้องจะประมาณนี้เลย บอกก่อนว่าไม่ต้องทาเยอะเพราะเนื้อครีมเขาเข้มข้นมากนอกจากจะช่วยบำรุงผิวให้เนียนกระจ่างใสแล้วยังเป็น
ตัวนี้
tone up บางๆ ไปในตัวผิวขาวทันทีบอกก่อนนะว่าตัวนี้น้องไม่ติดเสื้อผ้าหายห่วงได้เลย
แต่บอก
ใช้สองคู่หูตัวนี้แหละทุกคนผิวที่ได้คือมันเนียนและใสขึ้นเรื่อยๆบอกต่อเพราะสารสกัดเขาแน่นมากๆ
แล้วที่กล้า
ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนไฮยาลูโรเนตกลีเซอไรด์คอลลาเจนอัลฟาอาร์บูติน วิตามิน บี สาม และอื่นๆอีกเพียบ ที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงปกป้องผิวของเราแนะนำเลยนะทุกคนคู่นี้ไม่ผิดหวัง
แนะ